สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglive นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง ASUS นะครับ ซึ่งมีจุดเด่นที่หน้าจอคมชัด เพราะว่ามันใช้หน้าจอแบบ OLED นั่นเองครับ OLED นั่นก็คือเทคโนโลยีที่ให้สีนั้นเป็นแบบ LED เม็ดเล็กๆเนี่ยเข้ามาอยู่ข้างในหน้าจอนะครับ แต่ว่ามันมากับ Notebook ในราคาช่วง 30,000 นั่นเองครับ แต่ที่จริง line up ของ OLED ของ ASUS นั้นกว้างมากเริ่มตั้งแต่ 18,900 บาทเลย แต่วันนี้เราจะมาเริ่มรีวิวกับรุ่นเดียวที่เราจะมาทดลองกันก็คือ ASUS Vivobook Pro นะครับ ซึ่งเป็นขนาด 15 นิ้ว รหัสของมันคือ S3500 นั่นเองครับ แต่เป็นตัว base ตัวเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าตัวท็อปสุดนั้นจะเป็น Core i7 มาดูกันว่าเจ้า Notebook เครื่องนี้จะมีประสิทธิภาพแล้วก็ราคาของมันเป็นอย่างไร พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ รูปลักษณ์ดีไซน์นะครับของ ASUS Vivobook Pro นะครับ ตัว 15 นิ้วก็โดดเด่นด้วยสิ่งนี้ครับกันก็คือโลโก้ของ ASUS Vivobook นะครับ ซึ่งคราวนี้มันจะเป็นแบบที่เราสามารถสัมผัสแล้วก็รู้ว่ามันคือรุ่น Pro ได้ค่อนข้างชัดเจนมาก ๆ เลยทีเดียวครับ แต่ว่าตรงนี้ยังคงเป็นพลาสติกอยู่ แล้วก็ชัสซีของตัวเครื่องก็ยังเป็นพลาสติกอยู่เช่นเดียวกัน ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบานพับ พร้อมกับช่องระบายความร้อนก็คือตัวนี้มันจะมีพัดลมอยู่ข้างใต้เป็นแบบคู่นะครับ ทางด้านข้างซ้ายของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็น USB แบบ 2.0 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พร้อมกับไฟบอกสถานะของตัวเครื่องว่าตัวเครื่องทำงานอยู่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีนี่ครับ มี HDMI มาให้ USB Type C นะครับ รองรับ Thunderbolt 4 ด้วย แล้วก็มี HDMI เวอร์ชัน1.4 USB ตรงนี้เป็นเวอร์ชัน3.2 นะครับ DC in มีช่องอ่านการ์ด micro SD และก็ช่องเสียบ combo port เป็นแบบหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนได้ด้วย หรือเสียบพร้อมกันก็ได้ แต่ว่าจะต้องเป็นแจ็คเดียวนะ ใต้เครื่องนะครับก็จะมีนี้ครับลำโพง ก็คือจะเป็นลำโพงที่ปรับจูนโดย Harman Kardon นะครับ ก็มีขนาดใหญ่พอสมควรทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งอันนี้คือฝั่งซ้ายนะครับ เมื่อกี้ฝั่งขวานะฮะ แล้วก็จะมีแผ่นยางซึ่งสามารถป้องกันลื่นได้ แล้วก็จะมีพัดลมนะครับอยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นพัดลมคู่นะครับ สามารถที่จะระบายอากาศได้อย่างดีมาก ๆ เลยทีเดียวครับ ส่วนวิธีการเปิดนะครับ ก็ใช้นิ้วเดียวได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิวัฒนาการหนึ่งที่ดีมาก ๆ เลยสำหรับคอมพิวเตอร์ของ ASUS ครับ
จุดเด่นของคอมพิวเตอร์รุ่นนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นหน้าจอครับ เพราะว่าหน้าจอถ้าคุณดูใกล้ๆเนี่ย มันจะเป็นหน้าจอแบบ OLED ที่ให้สีสันที่คมเข้มมากขึ้น แต่ว่าความสว่างตอนนี้ผมปรับ
เพราะหน้าจอของมันตอนนี้คือผมปรับความสว่างแค่ครึ่งเดียวนะครับ คือสียังสดขนาดนี้เลย และถ้าเกิดปรับเต็มจะเป็นไงครับ มาดูกัน นี่ คือปรับเต็มเนี่ย ความสว่างของหน้าจอที่ 400 nit นะครับ มันก็จะสว่างมากๆเลยทีเดียวครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่เรียกได้ว่าได้เปรียบกันพอสมควร โดยข้างบนนะครับของหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะมีกล้องเว็บแคมมาให้ ซึ่งกล้องเว็บแคมตรงนี้เราสามารถที่จะสั่งเปิดปิดได้นั่นเองครับ แต่ว่าเมื่อกี้นี้ที่มันขยับเนี่ย มันเป็นเซ็นเซอร์ของ iPhone นะครับ เนี่ยครับ พอปิดมันก็จะเป็นปุ่มสีแดงแบบนี้ และด้านล่างนะครับ ตรงนี้ ด้านล่างจะมีโลโก้ของ ASUS VivoBook นะครับ แปะอยู่ ทั้งนี้คุณจะสังเกตได้ไงว่ามันคือรุ่นโปร นอกจากด้านหน้าที่ผมบอกนะครับ มันคือปุ่ม Enter เนี่ยครับ Enter จะมี Clip แบบนี้นะครับ มันก็เลยจะทำให้ดูแล้วเป็นลักษณะของปุ่มที่ดูมีความพิเศษนั่นเองครับ
ส่วนทางด้านการพิมพ์งานนะครับ ด้วยเจ้า VivoBook Pro 15 นะครับ ก็พิมพ์ได้ง่าย แล้วก็สามารถตอบสนองความเร็วได้ค่อนข้างดีใช้ได้เลยครับ ในเรื่องของแป้นพิมพ์ แม้ว่าจะดูติดติดกันไปหน่อย แต่ข้อดีของมันก็คือว่ามันมีnumpad มาให้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ดี นอกจากนี้นะครับในส่วนของ Touchpad เองนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้คล่อง เพราะว่ามีขนาดที่ใหญ่แล้วก็สามารถเลื่อนแล้วก็เป็น Multi Touch ได้นั่นเองครับ ก็เหมาะสมกับคนที่ต้องการใช้งาน Notebook อยู่เป็นประจำครับ
เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองฟังเพลงนะครับ จากตัวของ ASUS VivoBook กันดีกว่าผ่านทาง YouTube ครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันต่อเลย มาดูส่วนของฟีเจอร์ของคอมพิวเตอร์ ASUS VivoBook OLED ตัวนี้กันดีกว่าครับ ซึ่งเป็น ASUS VivoBook Pro 15 นิ้วนะครับ รหัสของเครื่องคือ S3500 นะครับ ก็มาพร้อมกับ Windows 10 เหมือนเดิม อัปเกรดเป็น Windows 11 ได้แน่นอน และตัวนี้ก็จะมี Windows ขออภัยครับ Microsoft Office เวอร์ชัน2019 Pre-install มาให้ด้วยครับ ส่วนลูกเล่นเด่นๆนั้นผมขอเริ่มกับตัวของระบบเสียงกันก่อนดีกว่า เพราะระบบเสียงของมันนั้นก็จะเป็นระบบของ DTS นะครับ สามารถที่จะปรับรูปแบบของ ภาพยนตร์ เกม Custom นะครับ ซึ่งสามารถจะจัดการในเรื่องของเบสอะไรต่างๆ อันนี้คือลำโพง แต่ใน ฟังก์ชันของ MyASUS อันนี้ผมคงขยายหน้าจอเป็นหน้าจอใหญ่นิดนึงนะฮะ ก็มีให้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอเริ่มต้นจากตัวของหน้า Home นะครับ ก็สามารถที่จะจัดการเรื่องของ Customization เรื่องของการจัดการเรื่องของหน้าจอนะครับ จะเป็นแบบให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้ากดมาปุ๊บ มันก็จะเป็นในโหมดนี้ จะเริ่มจาก performance ก่อนดีกว่า ตัวนี้ก็คือมันสามารถที่จะจัดการว่าแบตเตอรี่ใช้แบบไหนนะครับ มีฟังก์ชันพัดลมเป็นแบบไหนได้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเป็น performance mode ก็เสียงค่อนข้างจะดังนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเป็น standard ก็ได้ หรือว่าเป็นแบบโหมดเงียบเลยก็ได้นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของภาพและเสียงนะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะปรับในเรื่องของระบบไมโครโฟนนะครับ ซึ่งที่คุณฟังอยู่คือไมโครโฟนแบบ AI Noise Cancelling นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของ Basic Single หรือว่าเป็น Multi Multi ก็คือมีการจับหลาย ๆ ส่วนทำให้ระบบเสียงมันเงียบลง ต่อมานะครับก็คือเสียงจากลำโพงตัวเครื่องจะไม่ได้ไปรบกวนกับไมโครโฟนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก การแสดงผลหน้าจอนะครับ ก็สามารถที่จะปรับเป็น Eye Care แล้วก็มีการ refresh ของ Pixel นะครับ ถ้าสมมุติเราไม่ได้ใช้งานนานๆปุ๊บ หน้าจอจะขึ้นตัว Screen Saver ซึ่งเป็น Screen Saver ที่สวยงามมาก ๆ เพราะว่าเป็นหน้าจอแบบ OLED นั่นเองครับ แล้วก็จะเป็นPixel Shift นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการไม่ให้เอฟเฟกต์เกิดขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็น Splendid นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของค่าสีต่างๆเนี่ยสามารถที่จะปรับได้เป็น Vivid เป็น Normal เป็น Eye Care นะครับ สามารถปรับได้หมดนะครับ เนี่ยปรับเป็น normal ดีกว่า แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับค่าของ True to Life ได้นะครับ เดี๋ยวกลับไป True to Life แป๊บหนึ่ง True to Life นั่นก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ภาพนั้นมีการ ทำเสมือนจริงเหมือนกับคุณรับชมภาพยนตร์ในคุณภาพสูงๆนะครับ จะมีอัลกอริทึมที่ทำให้หน้าจอนั้นคมชัดมากขึ้น แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ connectivity ก็จะมีตัว Smart Connect นะครับ แล้วก็มี Task First นะครับ
รวมไปถึงการจัดการปุ่มฟังก์ชันต่างๆ นอกจากนี้ใน MyASUS ก็จะมี Link to MyASUS ที่เราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากมือถือ แล้วก็มาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ในการรับส่งโอนไฟล์ได้ แนะนำว่าจะเป็น Android ที่ดีที่สุด แล้วก็จะเป็นดีลต่างๆนะครับ เนี่ยลด 15%ทำนู่นทำนี่ได้หมด โอ้โห เยอะมาก ต่อมาเป็น Consumer Support Consumer Support ก็คือเวลาที่เราเช็คนั้น ถ้าเครื่องมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะจัดการได้ เช็คจากตรงนี้ แล้วก็เป็น Repair Service แล้วก็รวมไปถึง บริการอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งก็อยู่ในของ Perfect Warranty Perfect Warranty ไม่ได้ประกันแค่ตัวฮาร์ดแวร์ตัวอะไรต่างๆ ประกันอุบัติเหตุด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี User Center นะครับ ต้องล็อกอินเข้าไป แล้วก็จะเป็น Setting ของแอป ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับตัวของ MyASUS เพราะที่เหลือนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ performance ของเครื่องนั่นเอง เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเลยว่า performance จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เริ่มต้นจากสเปคของตัวเครื่องกันดีกว่าครับ ซึ่งจะเป็นภาพดังต่อไปนี้
สำหรับสเปคของ ASUS Vivobook Pro 15 ในรหัสนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้น Intel Core i5 มี NVIDIA GeForce GTX 1650 แล้วก็มีหน้าจอ OLED นะครับ แบตเตอรี่ขนาด 63 วัตต์ hour ก็เรียกได้ว่าสเปคของมันค่อนข้างดีใช้ได้เลยครับ
สำหรับในการทดสอบ benchmark นะครับ แล้วก็ความเร็วนั้นเราจะทดสอบแค่ 2 โปรแกรมเท่านั้นนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะพาคุณไปรับชมจากการเล่นเกมนั่นเองครับ แล้วก็การลองตัดต่อวิดีโอนะครับ โปรแกรมแรกนะครับก็คือ Crystal Disk Mark นะครับ ก็ทำได้อยู่ประมาณนี้ถือว่า SSD นั้นทำงานได้เร็วนะครับ อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ PC Mark PC Mark ก็ยังคงตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานที่เร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพดีใช้ได้เลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเล่นเกมดีกว่า คุณก็คงจะเห็นแล้วว่าผมดาวน์โหลดเกมอะไรมานะครับ นั่นก็คือเกม Genshin Impact นั่นเองครับไปลองเล่นกันเลยดีกว่า
ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ผมเล่นเกม Genshin Impact ก็พบว่าในการตอบสนองการทำงานของตัวเครื่องนั้นยังคงตอบสนองได้ค่อนข้างดี แม้ว่าแรมจะให้8 กิกแต่ว่า CPU นั้นเนื่องจากเป็น H series ก็เลยทำให้ประสิทธิภาพของมันนั้นทำได้ดีเช่นเดียวกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเสียงของในเกมนั้นจะเป็นอย่างไร
Not bad.
อีกเรื่องหนึ่งก็คือในการตัดต่อวิดีโอนะครับ วันนี้ผมได้สมมุติในการตัดต่อวิดีโอ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ผมใช้ปัจจุบันอยู่นะครับ ก็ ลองดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร ในการตั้งค่าของผมนะครับ คือเราก็จะตั้งค่าเป็นแบบ 60 bitrate เป็น auto นะครับ แต่ว่าตัวของภาพเราจะเป็น Full HD อยู่นะครับอ่ะมาดูกันว่ามันจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะ render เลย แต่ render สิ่งที่สังเกตก็คือว่ามันจะใช้เวลาเนี่ย มันก็ขึ้นตรง reminder นะครับ มันใช้เวลาประมาณ 13 นาทีนะครับ อันนี้คือผมปรับสุดแล้ว เนื่องจากว่าเครื่องนี้เป็น RAM 8 กิกนะครับ มันก็จะใช้ตัวของ CPU นั้นทำงานค่อนข้างหนักนะครับ ก็เลยทำให้ในการประมวลผลนั้นอาจจะใช้เวลาประมาณช่วงนี้ อ่ะ เรามาดูในตัวของ File Manager กันนะครับ นี่ครับ ก็คือมันจะมีการทำงานของ CPU กับตัวของ GPU นั้นค่อนข้างที่จะสูงใช้ได้เลยนะฮะ ดังนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกใจอะไรเลย แต่ว่าสิ่งที่ผมตกใจคือแรมเนี่ยใช้ไปเยอะมากเลยนะฮะ คือถ้าสมมุติว่าใครเอามาใช้ในเรื่องของการ render วิดีโอนั้น ผมแนะนำว่า หาแรมเพิ่มสักหน่อยหนึ่งก็ดีครับ เพราะว่าแรมมันไม่พอจริงๆนะ8กิกเนี่ย ถ้าเป็นสมมุติในการใช้งานธรรมดาทั่วไป เช่น render กราฟิกอะไรต่างๆผมคิดว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งาน แต่ไม่เพียงพอสำหรับงานวิดีโอครับ
ส่วนแบตเตอรี่นะครับขนาด 63 วัตต์ hour นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานแบบ ไร้ภาระการโหลดเนี่ยได้ประมาณ 10 ชั่วโมง แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเอาคอมพิวเตอร์รุ่นนี้มาตัดต่อเนี่ย เวลามันก็จะลดลงไป ผมทำได้การทำงานปกตินะครับทำได้อยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมง ถ้าสมมตินำมาใช้ทำงานกราฟิก ถามว่าดีไหมสำหรับคอมพิวเตอร์แบบนี้ถือว่าดีมากๆแล้วครับ ส่วนอะแดปเตอร์ในการชาร์จไฟนะครับ ก็จะมีขนาดแบบนี้นั่นเองครับ ก็กำลังสุดๆอยู่ที่ 120 วัตต์นั่นเองครับ จ่ายไฟโดยสิ่งนี้ เป็นแบบ AC นะครับ AC adapter แบบนี้นั่นเองครับ แล้วเมื่อเราลองเสียบนะครับ ก็มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ก็คือสามารถที่จะชาร์จไฟได้ค่อนข้างรวดเร็วมาก แต่ว่าเวลาที่มันจะใช้นั้นพูดเลยว่าไม่นานครับสำหรับขนาดแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ น่าจะชาร์จได้เร็วพอสมควรเลยครับ เนี่ยเห็นไหมว่ามันขึ้นมาแล้ว1%เนี้ย คือมันจะใช้เวลาเพียงแค่ 23 นาทีนะครับ จาก 69%ให้เต็มก็ถือว่าเร็วครับ ส่วนเทคโนโลยีของ Power Delivery ผ่าน USB Type C สามารถชาร์จไฟได้ไหม ชาร์จได้ครับ เพียงแต่ว่ามันจะใช้เวลาในการชาร์จนานพอสมควรเลย เพราะเนื่องจากว่าตัวของ USB Type C นั้น มันจะไม่ได้เป็นโหมดแบบ Quick Charge จะเป็น Slow Charge นั่นเองครับ
เห็นไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับการทดลองใช้งาน ASUS Vivobook Pro 15 OLED นะครับก็เป็นเครื่องที่อยู่ข้างหลังผมนี่แหละ แน่นอนว่าจุดเด่นของมันก็คือในเรื่องของสเปคของเครื่องนั้นเอาขุมพลังระดับ H Series ของ Intel รุ่นที่ 11 มานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกขุมพลังตัวหนึ่งที่มีความแรงเอามากๆเลย แล้วก็เวลาที่เราใช้งานปกติเนี่ยมันก็จะประหยัดไฟพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรหัส H ที่กินไฟอยู่เยอะกว่ารหัสที่เป็น G Series หรือว่าจะเป็น U Series ก็ตามนั่นเองครับ ส่วนราคาของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็อยู่ที่ราคา 32,990 บาทนั่นเอง ถามว่าแพงไหม ก็ไม่ได้แพงมากมายอะไรครับ เพราะว่าในช่วงที่ชิปมีราคาค่อนข้างสูงแบบนี้ การหา Notebook ในสเปคแบบนี้ราคามันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ แต่สมมุติว่าคุณสนใจในรุ่นตัวท็อปนะครับ ซึ่งเป็น i7 แล้วก็แรมมาให้ 16 กิกเลยนะครับ แต่สามารถที่จะอัดไปได้อีกเป็น 32 กิกนะครับ ก็จะอยู่ที่ 39,990 บาท และตัวเริ่มต้นนะครับ ก็คือจะไม่ได้มีการ์ดจอตัว NVIDIA มาให้ราคาจะอยู่ที่ 28,990 บาท อันนี้ก็คือไปเลือกกันเองว่าคุณจะเอาสเปคไหน แต่ว่าทุกตัวนั้นสามารถที่จะใส่แรมได้อีก 1 สล็อต ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นคอมพิวเตอร์ที่น่าสนใจมาก แล้วก็รับชมหนังได้สวย ตัดต่อวิดีโอได้ดี แล้วก็ยังสามารถที่จะทำกราฟิกได้สวย เพราะว่าตัวการ์ดจอนั้นก็ดี ตัวจอก็สวย ก็เลยเป็นอีกคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่ง ถ้าใครต้องการแบบ Mainstream Workstation เพื่อเอามาทำงานกราฟิก หรือการตัดต่อต่างๆ รุ่นนี้เลือกซื้อได้เลยครับ แต่พูดไว้ก่อนว่า ASUS นั้นมีตระกูลของ OLED หลายรุ่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไล่ลงมาตั้งแต่ VivoBook Pro VivoBook ZenBook นะครับ แล้วก็ ZenBook Pro ซึ่งแล้วแต่คุณว่าคุณจะเลือกแบบไหน อันนี้ก็ลองไปพิจารณากันเองครับสำหรับคลิปรีวิวนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook.com/biglifebox ครับ